การพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็น เรื่องราวของท่านปรมาจารย์เว่ยหลาง ซึ่งครั้งที่แล้ว มาเป็นตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 เนี่ยก็เลยเกริ่นนำชื่อว่าวิถีชีวิตและวิถีธรรมของเว่ยหลาง มีอยู่เกริ่นนำมา3ตอนนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มเรื่องเนื้อหาสาระ โดยใช้ชื่อว่าชีวิตมหัศจรรย์บนความบังเอิญของเว่ยหลาง วันนี้ก็จะพูดตอนที่1เริ่มต้น ชีวิตปฐมวัยนะครับในวัยต้น ของปรมาจารย์เว่ยหลาง นะครับมีดังต่อไปนี้ ท่านปรมาจารย์เว่ยหลางหรือหุยเนิง หรือภาษาจีนแต้จิ๋วคือหุยเล้ง พระสังฆปนายกองค์ที่8โทษครับองค์ที่6ของพุทธศาสนานิกายฉานแห่งประเทศจีน ซึ่งชาวอินเดียยุคโบราณเรียกพุทธศาสนานิกายนี้ว่าทยานะ ภาษาสันสกฤต หรือฌานภาษาบาลี ส่วนคนไทยเรียกนิกายนี้ว่าเซนตามชาวพุทธเซนแห่งประเทศญี่ปุ่น เมื่อสืบค้นตำนานชีวิตของปรมาจารย์เว่ยหลาง ปรากฏว่าท่านมีชีวิตอยู่ระหว่างปีค.ศ. 638 ถึง 713 นั่นก็คือท่านถือกำเนิดในปีพ.ศ. 1181 เดือนยี่8เวลาเที่ยงคืน ประมาณ 1,400 ปีที่ผ่านมา ตรงกับสมัยราชวงศ์ถังตอนต้นแห่งประเทศจีน ท่านเป็นชาวเมืองซินโจวทางตอนใต้ของจีน หมู่บ้านที่ท่านเกิดชื่อเสียหลู ตำบลซุนเจา อำเภอชิงเฮง ปัจจุบันคืออำเภอ ซินซิง มณฑลกวางตุ้งหรือกวางตงนะครับ สาธารณรัฐประชาชนจีน บิดาของท่านเป็นชาว พื้นเมือง ฮ่วมเอี้ยง ปัจจุบันคือมณฑลห่อปัก อำเภอห่วงเพ้ง นามว่าโลเกียเท้า หรือเฮงเท้าแซ่โล หรือแซ่หลู มารดาชื่อนางลี่สีแซ่หลี ในระหว่างปีปูเต็ก บิดา ของท่านรับราชการที่เกาโจว บันทึกตำนานชีวิตของปรมาจารย์เว่ยหลางระบุไว้ว่าสถานที่อันเป็นบ้านเกิด บิดาของท่านนั้น อยู่ที่ เมืองฟันหยาง ปัจจุบันคือเมืองจัวโจมณฑลเหอป่าย หลังจากบิดาของท่านต้อง อาญาแผ่นดินถูกถอดจากตำแหน่งราชการก็ถูกนิรเทศไปอยู่ที่ หลิงหนาน เมืองซินโจหรือซุนเจา อำเภอซินชิงมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนนะครับ หลังจากนายโลเกียเท้าถูกถอดออกจากตำแหน่งข้าราชการ หมายถึงบิดาของท่านปรมาจารย์เว่ยหลางนะครับ ถูกถอดออกจากราชการ อีกทั้งยังถูกเนรเทศไปอยู่ อย่างราษฎรสามัญที่ชิงจิวหรือจุนเจา บริเวณตอนล่างของเทือกเขาแห่งดินแดนภาคใต้ปัจจุบันอยู่ทางตะวันออกของอำเภอซินซิงหรือ เซงจิว ซินซิงนะครับ หรือซิงจิวมณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีนส่งผลให้ครอบครัวได้รับความลำบาก มากนะครับ จากการที่บิดาถูกถอดออกจากราชการนะครับ คืนวันหนึ่ง นางลี่ สี เกิดนิมิตฝันเห็นลานหน้าบ้าน มีพฤกษชาติ สีขาวนานาชนิดขึ้นเต็มไปหมด และออกดอกบานสะพรั่ง อีกทั้งยังมีหงส์สีขาวบินอยู่บริเวณบนเวหา หรือบนนภาอากาศอีกสองตัว กลิ่นสุคันธชาตินานาชนิดหอมฟุ้ง ตลบ ทั่วทั้งห้อง เมื่อนางรู้สึกตัวตื่นขึ้นก็รู้สึกว่านางได้ตั้งครรภ์แล้ว ด้วยศรัทธาในพุทธศาสนาจึงอยากจะถือศีลกินเจ คือสมาทานรักษาอุโบสถศีล กล่าวกันว่านางลี่สีอุ้มท้องอยู่นานถึง6 ปี จึงคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชาย เล่าขานสืบต่อกันมาว่าในราชวงศ์ถังตอนต้นหรือสมัยไทจงเจง จวน กวน เจินกวน ปีที่12คริสตศักราช638เดือนยี่วันที่8เวลาเที่ยงคืนนางลิสีแซ่หรี ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งและในยามที่ถือกำเนิดนั้น ปรากฏว่าคนในหมู่บ้านเห็นแสงรัศมีสว่างไสวทั่วท้องฟ้า กลิ่นสุคันธชาติหอมฟุ้งตลบไปทั่ว จึงกลายเป็นที่โจษจันกันว่าการคลอดบุตรของนางลี่สี ได้มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่าง สหนสนเท่ เมื่อเวลาใกล้ สว่าง ปรากฏว่ามีภิกษุแปลกหน้า สองรูป มาเยือนครอบครัวของนายโลเกียเท่า และกล่าวปรารภกับท่านโล ว่า อาตมาทราบว่าเมื่อคืนท่านมีบุตรชาย จึงมาเยือนและขอแสดงความยินดี ที่ภรรยาได้ให้กำเนิดบุตรชาย อีกทั้งยังกล่าวว่าบุตรชายผู้นี้เป็นผู้มีบุญมาก ภิกษุทั้งสองจึงขอตั้งชื่อให้ว่าเหวยหลาง ภาษาจีนแต้จิ๋วอ่านว่าหุยเล้งหรือหุยเนิ่ง นายโลเกียเท่า ผู้เป็นบิดาจึงถามว่าชื่อหุยเนิ่ง หรือหุยเน่งเนี่ยหุยเล้งเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไร ภิกษุทั้งสองตอบว่าหุย หมายถึงความโอบอ้อมอารีหรือมีความเมตตากรุณาและ เป็นผู้ที่สามารถนำอริยสัจธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ออกเผยแผ่ โปรดสัตว์ทั้งหลายเล้งก็หรือหนิง เนิ่งเนิ่งเล้งหรือเนิ่ง หมายถึงผู้ที่สามารถช่วยเหลือนำเวไนยสัตว์ให้สู่ฝั่งโลกุตตรปัญญาและยังเป็นผู้รู้แจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิต อีกทั้งเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามกิจแห่งพระพุทธเจ้าหรือมีความสามารถทำหน้าที่เช่นเดียวกับพุทธเจ้าทั้งหลาย เมื่อภิกษุสองรูปพูดจบก็เดินจากไป และไม่มีผู้ใดเห็นร่องรอยภิกษุทั้งสองนี้อีกเลย ส่งผลให้สองสามีภรรยาผู้ รู้สึกอัศจรรย์อย่างยิ่ง และด้วยเหตุนี้จึงตั้งชื่อให้บุตรชายของตนว่าฮุยเล้งหรือฮุยเหนิง ตามที่ภิกษุทั้งสอง ตามที่ภิกษุสองรูปแนะนำ แต่ในกาลต่อมาชื่อที่คนรู้จักกันแพร่หลายคือเว่ยหลางซึ่งเป็นภาษาจีนกลางนะครับเว่ยหลาง ตำนานชีวิตของปรมาจารย์เว่ยหลาง ระบุไว้ว่า ต่อมาบิดาของท่านเสียชีวิตขณะที่ท่านอายุเพียง3 ขวบ ส่งผลให้มิเพียงต้องกำพร้าบิดาตั้งแต่เยาว์วัยทว่ายังทำให้ท่านและมารดา ต้องประสบกับความยากจนข้นแค้น อีกทั้งยังทำให้ท่านไม่ได้รับการศึกษาจึงไม่สามารถอ่านและเขียนได้ เนื่องเพราะท่านเป็นบุตรชายคนเดียวของครอบครัว จึงต้องแบกรับภารกิจ หรือภาระหน้าที่ ในการหารายได้ นั่นก็คือต้องประกอบอาชีพการงานตั้งแต่เยาว์วัย ตั้งแต่วัยเยาว์ ด้วยการตัดฟืนจากป่าจำหน่ายให้แก่ลูกค้าในตลาด เพื่อนำเงินมาเลี้ยงดูมารดาด้วยความกตัญญู ขณะเดียวกันท่านและมารดาก็ได้ตัดสินใจโยกย้ายครอบครัว ไปพำนักอยู่ที่หนานไห่หรือนำไห่แห่งเมืองกวางโจวหรือกวางเจาปัจจุบันคืออำเภอน้ำไห่มณฑลกึ่งตัง ประเทศจีนหรือสาธารณรัฐประชาชนจีน จบ ตอนที่ว่าด้วย ชีวิตวัยเด็กนะครับ และ ชีวิตตั้งแต่ลืมตาขึ้นดูโลกนะครับ ได้จบลงแล้ว ต่อไปก็จะพูดถึงจิตลุกโพลงสว่างไสวในพุทธธรรม เล่าขานเป็นตำนานสืบต่อกันมาว่าวันหนึ่ง เมื่อหนุ่มไว้หลางหรือหุยเนึ่งหรือ หุยเล้ง หุยเล้งหุยเล้ง หุยเนึ่งหรือหุยเล้งนะครับภาษาแต้จิ๋ว ภาษากวางตุ้ง เล่าขานเป็นตำนานเป็นสืบต่อกันมาว่าวันหนึ่งเมื่อหนุ่มไว้หลางหุยเนึ่ง ในวัย 24 นำฟืนไปขายในตลาดแห่งเมือง หนานไห่ เล่าขานเป็นตำนานสืบต่อกันมาว่าวันหนึ่งเมื่อหนุ่มเว่ยหลางหรือหุยเนิงหรือหุยเล้ง ในวัย 24 นำฟืนไปขายในตลาดแห่งเมืองหนาน ไห่หรือน้ำไห่ ก็ได้ยินอุบาสกผู้เป็นศิษย์ของพระสังฆวินายกองค์ที่ 5 แห่งนิกายทยานะชาญหรือเซนกำลังบริกรรมหรือสวดท่องพระสูตรหนึ่ง นั่นก็คือพระสูตรของชาวพุทธมหายานที่ชื่อ วัชระเชติกะปัจจยาปรมิตาสูตร วัดหรือที่ย่อว่าวัชระสูตรชาวจีนเรียกพระสูตรนี้ว่าจินกังจิง จินกังจิน จินกังจิง ปรมาจารย์เว่ยหลางเรียกชื่อพระสูตรนี้ว่ามหาปรัชญาปรมิตาสูตร พระสูตรนี้ ผมได้มีการ อธิบายและเผยแพร่นะครับ โดยใช้หนังสือชื่อว่าคัมภีร์อมตะนะครับโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์ <coughs> เล่าขานกันว่า ทันทีที่จิตของหนุ่มเวยหลางลุกโพลงสว่างไสวในพุทธธรรม ซึ่งก็คือบังเกิดเห็นแจ้ง ชัดต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ในขณะที่ได้ฟังการสาธยายหรือสวดท่องพระสูตรที่ชื่อวัชรสูตร นั่นก็คือเมื่อหนุ่มเว่ยหลางได้ยินเนื้อหาสาระสำคัญของพระสูตรที่มีชื่อย่อว่าวัชรสูตร ตอนหนึ่งสรุปว่า พึงยังจิตไม่ให้มีความยึดถือผูกพันใน อุตตมลักษณะ ผูกพันในลักษณะและสภาวะ แห่งตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิต อีกทั้งยังได้ฟังข้อความที่ว่าคนเราควรใช้จิตไปในทางที่เป็นอิสระทุกเมื่อ จิตของเขาก็ลุกโพลง จิตของเขาก็ลุกโพลงอย่างฉับพลัน จากนั้นก็ได้สอบถามอุบาสกผู้นั้น ด้วยกิริยาอาการอันนอบน้อมและเมื่อทราบแน่ชัดว่าเนื้อหาสาระแห่งพระสูตรที่อุบาสกนิรนามกำลังสาธยายนั้นมาจากพระสูตรของชาวพุทธมหายานที่ชื่อวัชระเชติกะ ปัจจยาปารมิตาสูตร หนุ่มเว่ยหลางจึงถามอุบาสกผู้นั้น ต่ออีกว่า พระสูตรที่สาธยายนั้นได้เล่าเรียนหรือนำมาจากไหน และทำไมจึงจำเพาะท่องบนพระสูตรนี้ อุบาสกผู้นั้นตอบว่า ศึกษามาจากวัดตุ้งสัน หรือตังเฮียมเสียม อุบาสกตอบว่าศึกษามาจากวัดตุ้งสัน ตังเสียม ตำบลว่องหมุย อำเภออึ้งบ้วยหรือหวงเหมย เมืองฉีโจหรือคีจิวหรือคีเจา แห่งมณฑลเหอเป่ยปัจจุบันอยู่ในมณฑลโอปักสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ เจ้าสำนักนามว่าหงยิ้ม หงเยิน เป็นพระสังฆปนายกแห่งนิกายทยานะชาหรือเซน องค์ที่ห้าพำนักอยู่ ที่ เจ้าสำนักนามว่าหงยิ้ม หงเหยินเป็นพระสังฆปนายกแห่งนิกายทยานะชาหรือเซน องค์ที่ห้าพำนักอยู่ที่ภูเพิ่งเหมา ภูเพิ่ง เม่า ทางตะวันออกของเมืองหวงเหมยอารามแห่งนี้มีศิษย์เข้ารับการสั่งสอนอยู่ประมาณ1,000 คน เมื่อเขาเดินทางไปนมัสการพระสังฆนายกหงเยินหรือหงยิ้มนั้นเขาได้สวดท่องหรือบริกรรมเกี่ยวกับวัชรสูตรนี้หลายครั้ง ด้วยความระมัดระวังด้วยความหวังว่าจะทำให้บรรลุ เมื่อเขาเดินทางไปนมัสการพระสังฆนายกหงเหยินหงยิ้มนั้นเขาได้ฟังสวดท่องหรือบริกรรม เกี่ยวกับวัชรสูตรนี้หลายครั้งด้วยความหวังว่าจะทำให้บรรลุธรรมในเวลาอันรวดเร็ว อุบาสกผู้สวดท่องวัชรสูตรกล่าวต่อไปว่า พระสังฆปนายกหงเหยินได้เน้นย้ำ ทั้งคฤหัสถ์และบัพพชิตอยู่เสมอ ว่าพึง ร่วมกันบริกรรมพระสูตรนี้เผื่อว่าเมื่อเขาพากันบริกรรมอยู่เขาจะสามารถเห็นแจ่มแจ้งต่อจิตเดิมแท้ของตนและบรรลุหรือเข้าถึงความเป็นพุทธะได้โดยตรงและชัด และฉับพลันได้ กล่าวสำหรับข้อความหรือเนื้อหาสาระในวัจนสูตรที่ทำให้ ปรมาจารย์เว่ยหลางในวัยหนุ่มจิตลุกโพลงโพร่งนั้นสันนิษฐานกันว่าเนื่องเพราะท่านได้ฟังข้อความตอน บางตอนของพระสูตรดังต่อไปนี้ หากพระโพธิสัตว์มีจิตใจยึดมั่นผูกพัน กับอัตมลักษณะหรือตัวตนบุคลลักษณะบุคคลสัตวลักษณะสัตว์ชีวลักษณะชีวิตเขาก็ยังหาใช่เป็นพระโพธิสัตว์ไม่ องค์พุทธะคือผู้มีอิสระแล้วจาก ความคิดทั้งปวงแม้แต่การบรรลุธรรมนั้น แท้จริงแล้ว ก็ยังมิได้บรรลุ หากพระโพธิสัตว์มีจิตใจผูกพัน ยึดมั่นกับอัตมลักษณะหรือตัวตนบุคลลักษณะบุคคลสัตวลักษณะสัตว์ชีวลักษณะชีวิตเขาก็หาได้ใช่พระโพธิสัตว์ไม่ องค์พุทธะคือผู้ที่เป็นอิสระแล้ว จากความคิดทั้งปวงแม้แต่การบรรลุธรรมนี้แท้จริงแล้วไม่ได้มีการบรรลุธรรมเลยจึงเรียกว่าบรรลุธรรม นี่คือเส้นทางชีวิตและเส้นทางธรรมของหนุ่มเว่ยหลาง ที่มีการผกผันแปลเปลี่ยนอย่างฉับพลันเป็นความผกผันแปลเปลี่ยนหลังจาก ฟังการสาธยายพระสูตรจากอุบาสกผู้หนึ่งและบังเกิดจิตลุกโพลงสว่างไสวหรือเห็นแจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตซึ่งชาวพุทธเซนญี่ปุ่นเรียกสภาวะนี้ว่าซาโตริ อย่างฉับพลันหรือนิพพานฉับพลันนั่นเอง คือการที่จิตบังเกิดความรู้แจ้งต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตอย่างฉับพลัน ดังที่หนุ่มเวลางประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติกายและจิตว่าปราศจากธรรมชาติกายและจิตนั่นก็คือประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติแห่งกายและจิต ว่าเป็นแต่เพียงสมมุติบัญญัติ ว่าร่างกายและจิตซึ่ง หากผู้ใดประจักษ์แจ้งเช่นนี้ ก็จะ ส่งผลให้จิตผู้นั้นไม่ยึดมั่นผูกพันกับตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิตอีกต่อไปนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ครั้งหน้าก็จะมาพูดถึงธรรมที่แท้ไม่เกี่ยวพันกับตัวอักษร นะครับซึ่งทำให้ พระอาจารย์เวลางบรรลุธรรมหรือสำเร็จมรรคผลโดยที่ท่านอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ไม่รู้หนังสือพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าไม่รู้หนังสือ นะครับแต่สามารถบรรลุธรรมได้เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับอักขระและพยัญชนะไม่เกี่ยวข้องกับตัวหนังสือหรือถ้อยคำและคำพูดหรือพระสูตรแต่ประการใดนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอ พูดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครั้งต่อไปก็ธรรมะที่แท้ไม่เกี่ยวพันกับตัวอักษรนะครับ เช่นเคยครับ ท่านที่ สงสัยที่ผมได้อ่านมาทั้งหมดก็ดีหรืออยากจะเลขบางข้อความบางวลีที่ผมได้อ่านก็ดีนะโทรศัพท์ติดต่อผมที่หมายเลข 0891260689 นะครับ และ 025133279 และ 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ